อ้ำ แกรักพี่ติ๋วไหม
รักหัวหน้ามากเลย
มานี่ มานี่สิ
ให้หัวหน้าเห็นหน้าก่อน
พี่ติ๋วดูนี่นะพี่ติ๋วดูนี่นะ รักพี่ติ๋วมากค่ะรักพี่ติ๋วมาก
นี่ นี่
<laughs> รักพี่ติ๋วอยากให้พี่ติ๋วกลับมาอ่ะพูดสิ อยากให้พี่ติ๋วกลับ
หัวหน้าค่ะหัวหน้ากลับมาช่วยพวกหนูด้วยค่ะหนูจะหยุ่มหัวกันแล้วค่ะ
<laughs>
เออ
ไม่จะหยุมแล้ว หยุมไปแล้ว
พูดถึงที่พี่คุยกับเอกอะเขาบอกว่าจะย้ายโมเดลก็ได้นะแต่ไม่รู้เป็นโมเดลไหน
ใช่
ผมชื่ออะไรสิไปหูบ่บ่หู
เราจะขึ้นหมายถึงอะไรอ๋อโมเดลนี้น่ะจะขึ้น แล้วก็อยากทำไปไหน
น่ารักจังครับ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนั้น
ไปใส่มา ไปเหี่ยวบ่โอเคแค่นี้
จ้า
เอาจริงๆนะ
ก็อยาก
สิ้นปีไปลบลีนะโอ้สิ้นปีพะนะ
สิ้นเดือน
ออฟนี่แหม ออฟ
ไปอีหลีบ่ดิ
ออฟต้น ต้นธันวาแหม
ตอนนี้ถ้าเธอไม่ไปแล้วพี่จะเอาอะไรมาแทน
ตาเด้อ
ดอกทานตะวันน่ะมันสิออกดอกบานเต็มเลย
ไปแล้วค่อย
ก็มันก็จำเป็นต้องไปอะเขาบังคับอะ
นี่บอกพี่ติ๋วไว้แล้วว่าเราจะไปหาพี่ติ๋วกัน
ไปใส่เมื่อไหร่
ไปลบลีบ้านพี่ติ๋วอยู่ลบลี
สิมันเรา
บอกพี่ติ๋วไปแล้วว่าไอ้กี้ไอ้เมมพี่ยุ้ย
ตังออกหรือเปล่า
ติว ติว
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ
ว่าอะไร
อหย่างกินตำหนิกินน้ำแนวว้าพี่บอมมาแม่มาแม่หยุดบอก
ยังไงมันก็ต้องเคลื่อนย้ายตลอดแหละยังไงก็สักวันหนึ่งก็ต้อง
พี่บองมั่งเลย
ฮะ
หมุนกันอะ
พี่บอม
ก็บอง
ได้เจ้าต้องคิดอย่างนี้ว่า มันเขาเรียกว่าอะไร
บอกพี่ติ๋วแล้ว
เราน่ะสังคมวันพ่อพันแม่นะเราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ
อย่าง
พี่ติ๋วบอกว่าถ้าไปก็โทรหานะจะออกไปหา
เออใช่
อย่างแรกเลยเอาระเบิดลงมันคืน
รอรอเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
เอาระเบิดลงมันคืน
ขอลังหนึ่ง
หลายๆคนร้องเรียนเหมือนคนเดียว
ไม่ได้วางแกกินขอลังหนึ่ง
ใครจะกล้าไปลองเรียน
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวหรือพอละ
ไม่ต้องเลี้ยงข้าวขอลังหนึ่ง
เออไม่มีใครยุ่ง
ข้าวเดี๋ยวหากินเอง
ขอบคุณเจ๊ใหญ่จะ
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาน้องๆไปนะ
ก็แค่อย่างนี้นะคนเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้มาสนใจเราหรอกว่าเราโดนอะไรบ้าง
เดี๋ยวพาน้องๆไปนะ อ่า ต้นต้นธันวาเหรอวะ ทานตะวันมันกำลังออก
อ๋อกูบ้าออกค่ะ
ต้นธันวา
อ๋อขอบคุณ
ใครบอกบอกกินทั่ว
กินแน่
บอกกินทั่วแม่
ไอ้เราโกหัวเลย
อีหล่าบอกกินทั่วจ้า
มันก็ถูกของเจ้าแหละ
ไอ้เมื่อกี้อะไรต่างๆนะ
ใช่เขาไม่ได้มาสนใจหรอกว่าเราจะทำงานของเขาไม่ได้คนนี้จะอะไรกับใคร
เอา อะ
พี่แกกินไหม
เขาจะมองแค่ว่า
เอาเลยพี่เริ่มอิ่มแล้ว
เขาจะมองแค่ว่า
เอา
เจ้าทำงานให้เขาได้ไหมทำงานดีไหมแค่นั้นแหละ
อ้ำต้องรอแล้วแหละ
ก็เหมือน
แต่ตอนเนี้ย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
พี่อยากทาตัว
ขอบคุณ
เงิน
มากเลย
ค่ะ
แล้วคน
ไอ
เที่ยวมาบอก เที่ยว
มันจูมาทำหน้า
สวัสดีค่ะ
เอออยู่ดีๆก็เงียบเป็นไร
อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
อะไร พักยก
เหรอ
อุ้ย
พี่บอกชมพู่บอกว่าคือตอนเนี้ยพี่อยาก transfer มากเลยพี่ไม่
เอ้ยฮู้จักแต่เอื้อยอยู่ยูแท็กอะ บักเสือขาว
แต่การการ transfer ก็เท่ากับแพง
มันไม่ได้ส่ง
ยกเว้น
บ่ได้สุงสิงคือกัน
ซุปเขาจะ transfer มันตัวเอง
แต่ว่า เหมือนแบบเจออยู่ร้านเหล้าแล้วแบบ
ตอนนี้ก็ทำ
ไม่ค่อยบอกให้
ทำทำเขาเป็นอากาศไปก่อน
เห็นใน TikTok ทักมาเรื่อยเรื่อย
เปลี่ยนเขาไม่ได้ ถ้าเกิดเจ้าเป็นอยู่โมเดล
หน้าเด็กจังเว้ยเด็กพี่ว่าซั้น
ก็โดน หนักกว่านี้นะ
ก็มีนะ
บ่เด็กเด้อเฒ่าแล้ว
ไม่ใช่แค่มีแค่ตัวตึงตัวนี้มันมีหลายตัวตึงที่เราต้องเจอ
แล้วส่วนมากคนที่โดนผ่านแต่ และ เขารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่เขาเรียกว่าอะไร คนที่ประวัติไม่ค่อยดี
ประวัติไม่ดี
อ๋อใช่มัน
ขาตามมาสาย
อย่าเว้าพื้นออกซื่อ ไอ้กี้
ปรับบ่อยโดน
มาเดี๋ยวนี้
แก้วเดียวค่ะ
มาเดี๋ยวนี้ มีเรื่องเมาม้อยแบบเมามันแหงเมาแบบ
ไอ้เบลมันโดนพาน ไปเถียงกับพี่
มันน่ะ
สิมากับมาแล้วเสียไปคอห้องเอาดีๆ
อย่าให้ได้คอห้องใดมาแหม
ตอนนั้นเรื่องอะไรวะ
เอา
ได้แก่ค่ะ
บ่ให้ว่าเพื่อนออกเสื้อกับซ้ำ
ไม่ใช่สอน ไม่ใช่สอน
เอา
เขา
ใครคือมิสซิสอน
เพจหามัน
ไม่ใช่สอน
กูไม่ได้บ้า
แล้วไอ้เบลมันโทรกลับ
มิสซิสอนก็ไม่ได้บ้า พวกเราสองคน
พี่หญิงไม่ รับแล้วพี่
ปกติดี
ว่าพี่ไม่ได้เพจหาโทรมา
อุ๊ย
แล้วเบลบอกว่าคือเงาวันรุ่งขึ้นอ่ะ เบลก็ไปหาเขา
สวัสดี
ว่าเออพี่เพจหาหนูว่าหนู
เออสบายดี
สวัสดี
รับหนูโทรหนูโทรกลับแล้วแล้วพี่บอกว่าหนูไม่ได้โทร
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละนี่แหละประเด็น
ครูไม่ได้บ้า
มิสซิสอนก็ไม่ได้บ้า
บุษกรก็ไม่ได้บ้า
มันก็มาโดน transfer
เออนักสุดาก็ไม่ได้บ้า
แต่ตัวพี่พี่ไม่รู้พี่อาจจะ
เนสจาก็ไม่ได้บ้าสิริกัญญายิ่งไม่บ้า
เรื่องที่พี่ไม่สบายติดกันสองวัน
อุ๊ย
ที่พี่เป็นลมพิษน่ะ
โอ้หนูยิ่งมาบ่อย
สุกอย่างทนทวนเนาะ
เออพี่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่า
ฮะ
มันอาจจะด้วยจังหวะของเขาเออแล้ว
กูอยากหัว
เขาจะแบบว่าอยากได้คน
ช่วง
ยัง
อ่ะเออ
ยายเมาอีกแล้ว